สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็นำรถ อีโค่คาร์ มารีวิวให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันนะคะ ที่จอดอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะมีดียังไงนะคะ จะสู้กับแบรนด์เจ้าตลาดได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ กับเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว Sportech นะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโฉมใหม่ Minor Change แล้วนะคะ ซึ่งโฉมนี้ก็จะ เปลี่ยนโฉมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะคะ มีโครเมียมนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้นิสสันตรงกลางนะคะสำหรับไฟส่องสว่างด้านหน้านะคะ ของเขาก็จะเป็น multi reflector นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่กระจังหน้านะคะ ทั้งสองข้างให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะค่ะและสำหรับล้อนะคะของรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ มาพร้อมขนาดขอบยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นขอบยางขอบ สิบห้า นะคะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะมีให้ที่แก้มข้างตัวรถทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ เป็นของทางนิสสันนะคะ เดิมแท้โรงงานนะคะมีโลโก้นิสสันให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ พร้อมติดฟิล์มดำให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ สีดำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านท้ายกันค่ะ ค่ะและสำหรับด้านท้ายของเขานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ด้านหลังก็จะมีติดกระจกไล่ฝ้ามาให้นะคะ พร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์นะคะ และมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สาม จุดด้วยกันเลยนะคะ มีสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหราดุดันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายในของเขากันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ที่ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะอ่าแล้วก็จะมีสีเทาตัดเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะ ก็รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็น แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ระบบแอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ด้านหน้าก็จะมี สี่ จุดให้ด้วยกันนะคะ ไฟส่องแผนที่นะคะมีมาให้พร้อมนะคะ ที่บังแดดนะคะ ฝั่งคนขับเขาก็จะมีกระจกมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ตรงกลางมีเล่นเส้นสายนะคะ เป็นสีขาวกับสีดำตัดกันนะคะ เพิ่มความหรูหราให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะที่ฝั่งข้างคนขับก็จะมีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ เครื่องยนต์ของเขากันนะคะว่ามีความประหยัดยังไงนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้า เจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่า ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ และประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะสำหรับเครื่องสามสูบเล็กๆคันนี้นะคะ ดูภายนอกอาจจะดูคันเล็กนะคะ แต่ว่าห้องผู้โดยสารภายในก็กว้างไม่แพ้ใครเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะปิดให้ดูความสวยของเขากันอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเคยนะคะ และโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ จ่ายค่างวดปีแรกเพียง สี่พัน นิดๆเท่านั้นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ารถปีใหม่ๆแบบนี้จะได้จ่ายค่างวดเพียง สี่พัน นิดๆเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่คันถัดไปกันค่ะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวรถเป็นสีขาวนะคะ สีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สีเดิมๆทั้งลำนะคะ เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ อย่างโฉมก่อนๆ โฉมเก่าก็จะเป็นลายคาดนะคะ แต่สำหรับคันนี้ก็จะออกแบบมาให้เป็นเหมือนรังผึ้งนะคะ พร้อมโลโก้ Mitsubishi ให้ตรงกลางนะคะ หลอดไฟส่องสว่างด้านหน้าก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running นะคะ และมีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ตรงสเกิร์ตนะคะ ก็จะมีโครเมียมนะคะ ตกแต่งให้อย่างสวยงามนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่มความหรูหรานะคะ สวยงามให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันค่ะสำหรับล้อนะคะของมิราจคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อเดิมโรงงานนะคะของทาง Mitsubishi นะคะ มาพร้อมขนาดขอบยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ นะคะ เป็นขอบยางขอบ สิบสี่ นะคะ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะคะ ใช้งานกันไปยาวๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เนื่องด้วยเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้พร้อมนะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งสี่บานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ หลอดไฟก็จะเป็นไฟ อ่าเรียกได้ว่า Full แอล อี ดี นะคะ เพราะว่าเขามีหลายหลอดมากๆเลยนะคะ เล่นลวดลายให้อย่างสวยงามนะคะ มีสปอยเลอร์มาให้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้พร้อมนะคะ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะคะ เป็นรถ อีโค่คาร์ประเภทแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เปิดด้านหลังได้นะคะ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อม โลโก้ Mirage Mitsubishi นะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชันภายในของเขากันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องพลอยก็ได้เข้ามา ในตัวรถของ Mitsubishi Mirage แล้วนะคะ เรามาดูเลขไมล์กันอย่างแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะใช้งานไปเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ปีใหม่แล้วก็ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ กระจกนะคะ ปรับพับขึ้นลงไฟฟ้าได้นะคะ ปรับที่ฝั่งคนขับได้เลยนะคะ ระบบล็อกกระจกนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ พวงมาลัยคันนี้จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่ม กดรับสายตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะมีระบบความปลอดภัยมาให้เช่นกันนะคะ นั่นก็คือแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ และตรงกลางนะคะก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ของทางโรงงาน Mitsubishi Mirage นะคะเขามีแบบนี้มาให้เลยนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ที่ข้างๆหน้าจอให้แบบนี้เลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ ปรับแมนนวลเช่นกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีช่องต่อไฟ power outlet สิบสอง โวลต์ให้ หนึ่ง ตำแหน่งด้วยกันนะคะ มีช่องเก็บของให้ตรงกลางนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำสองช่อง สำหรับคันนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ เขาก็จะ ออกแบบนะคะ เป็นขั้นบันไดมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ สีดำมีลวดลายให้ตรงกลางแบบนี้นะคะ เล่นเส้นสายให้อย่างสวยงามนะคะ มีไฟส่องแผนที่ข้างบนให้นะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเช่นกันนะคะ สามสูบแถวเรียงนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้า เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ ที่ หกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ เรียกได้ว่าใหม่มากๆนะคะ จุดสมาร์ทแต้มสีนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะ ฉนวนกันความร้อนไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ แผ่นมอกยังอยู่นะคะ เรียกได้ว่าใหม่มากๆเลยนะคะ และก็คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันไม่แพ้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูความสวยของเขากันอีกทีนึงค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เมื่อกี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ไปแล้วนะคะ แต่คันนี้นะคะประหยัดงบเข้ามาอีกนะคะ ราคาขายเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และเช่นเคยนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เลือกรับสิทธิ์โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ คันนี้จ่ายค่างวดปีแรกนะคะ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สี่พัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเอารถสวยๆมารีวิวให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันอีกต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรหาน้องพลอยโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในรีวิวคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ